แหล่งท่องเที่ยว ภายในกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมบ้านห้วยทราย มีการประชุมวางแผนดำเนินงานและแก้ไขปัญหาร่วมกัน มีการแบ่งกลุ่มย่อยเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถ่ายทอดความรู้แก่กัน ในเรื่องการฟอกย้อมสีไหมจากสีธรรมชาติ โดยหาวัตถุดิบที่มีอยู่ในหมู่บ้าน มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ถือเป็นการเพิ่มมูลค่าของผลผลิตตามภูมิปัญญาของคนบ้านห้วยทราย ซึ่งคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และอันตรายจากการปนเปื้อนของสารเคมี มีการจัดสรรที่ดินสาธารณะของหมู่บ้าน สำหรับจัดทำแปลงปลูกหม่อน สร้างโรงเรือนเลี้ยงไหมรวมของกลุ่ม มีการผลิตเส้นไหมของกลุ่ม ร่วมกันซื้อร่วมกันขายผลิตภัณฑ์ ออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ เป็นอาชีพของคนในชุมชนที่สามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิกครัวเรือนและชุมชนอย่างมั่นคงยั่งยืน ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชน ศิลปะ วัฒนธรรม และงานหัตถกรรมผ้าไหมได้ตลอดทั้งปี ผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลิตภัณฑ์ของผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมบ้านห้วยทรายได้แก่ ผ้าพันคอ ผ้าขาวม้า ผ้าไหมมัดหมี่ทอมือ ผ้าสรง สบู่โปรตีนไหมผสมน้ำผึ้ง